อันไหนที่เขียนให้พี่ด้วยแล้วกัน
ได้ครับ อันนี้จะอันนี้จะหวาน อันนี้จะมันๆเหมือนกินเหมือนทานนมครับ อันนี้จะมีรสหวานหวานหน่อย
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
เอาไม่ได้ใส่น้ำตาลครับเป็นเป็นหวานของเนยครับ กินแล้วจะออกรสหวานของเนย
แล้วมีเนยเหรอ
อันอันนี้คือเนย อันนี้คือเนยต่างกันครับ
เหรอ
อันนี้เป็นเนย อันนี้เป็นเนยแบบที่ออกรสหวาน อันนี้เป็นเนยที่ท
มีด้วยเหรอพี่มีแต่เค็มกับไม่เค็ม
ำไม่ฮะไม่ฮะอันนี้เนยเนยหวานครับ
ของฝรั่งเศสเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเป็นเนยฝรั่งเศสสองตัวเนี้ยแต่อันเนี้ยจะเป็นเนย original เหมือนกับว่าเขาทำในพื้นถิ่นของฝรั่งเศสอะครับ ก็จะได้เหมือนรสนมมากๆอันนี้จะจะ nature ธรรมชาติมากๆครับ
เอานี่สามแล้วกันอันนี้สอง
ครับ
เนาะ
ได้ฮะ พี่โอเจ้าประจำครับพี่โอซื้อไปอันนี้
ใช่เนยฝรั่งเศส
ใช้เนยฝรั่งเศสอันนี้คืออร่อยอร่อยที่สุด อันนี้คืออร่อยครับ
เดี๋ยวคนก็ไม่ซื้ออันนี้สิ
ก็อันนี้ก็อร่อยครับ แต่อันนี้แตกต่างที่ราคาครับครับ
อันเอามาสองตัวอันนี้คือเนยนิวซีแลนด์
อันนี้ก็เนยฝรั่ง เนยสุดแรกอันนี้จะรสเค็มครับตัวนี้ท็อปกว่า
ร้านละ Isigny ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น เอ โอ พีด้วยครับ
เออเห็นคนเขาพูดกันในในชมรม
ครับ ไอซิกนี่อร่อยครับ
เหรอ